งถึงฟ้า สิสองทาง ไอ้ก็จะฟ้าเอาแหนมบึ้งดาวสีบองาง ดวงเดือนเมื่อดังหน้าน้ำสองเราต่างส่งใจหา กัน ก่อนจากเจ้าไกล ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อยคิดฮอดอายมีน้อย <laughs> หน่อยดื้อจอมควัน อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่ละที่ไกลจากกัน คงอีกไม่นาน รักตาหวานอาย สิมา เรามาร่วมร้องเพลงนี้กันนะจ๊ะ ไก่วงจ๋าเราร่วมด้วยนะ สามซ่ามาร่วมสนุกเพลง เฮ้ กาจะลาฮะ
ก่อนจะลา ก่อนจะลาก่อนจะลา
อาจารย์เดี๋ยว
เอาใหม่นะเอาใหม่อาจารย์
อาจารย์ จะแย่งผมดิ
โทษทีครับโทษทีครับ
อาจารย์ลอง
ก่อนจะลาก่อนจะลา แกล้งอาจารย์
อะไร อ่ะ ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย และหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนนาน อยู่ใกล้กัน หลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุรา เมื่อมาชุมนุมพร้อมพลาง ดูเช่นดัง ได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิงใจระเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยว ดูใครก็แจ่มใสดี ก่อนกลับบ้านเรายิ้มให้กันนะจ๊ะพยายามจะให้สนุกสนาน ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี และมีโอกาสพบกัน
เราไม่ลืมท่านวันชัยจงจุตนามณีท่านบางอ่อนบ้านเล่นดินท่านบริหารของเทศบาลนครเชียงรายทุกท่านพี่น้องชาวเชียงรายทุกท่านกลุ่มเตวงกลุ่มสามซ่าแล้วก็พี่น้องต่างจังหวัดทุกท่านครับวันเสาร์หน้าเรามาพบกันใหม่1 ทุ่มถึง4 ทุ่มโดยประมาณสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับคืนนี้กล่าวว่า สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ